มาครับคลิปนี้อยู่กับคลิปฮีโร่ที่โกงที่สุดของสายโซโล่ตำแหน่งเลนกลางนั่นก็คืออิกกี้นะครับอิกกี้นี่ผมให้มันเก่งน้อยกว่าลิเลียนะส่วนตัวผมนะเก่งน้อยกว่าลิเลีย แต่ว่าอิกกี้นี่มันโกงระบบนิดนึง ต่อให้แพ้ก็ไม่ค่อยเสียดาว ถ้าชนะก็ได้ดาวโกงวะ <laughs> โกงเพราะว่ามันได้ AP ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วมีโอกาส
An ally has been defeated.
ได้ AP ทีมแพ้ไม่เสียดาวค่อนข้างบ่อย และที่สำคัญมันเป็นตัวที่
An ally has been defeated.
กระทืบคิกซี่กับลูเมีย ยูเอะได้ดีมากเลย
Think I'd be interested in something small like this?
ถ้าหยิบอิกกี้ มาสู้สามตัวนี้บอกเลย ว่า
Let me see.
พวก mage เหล่านี้ไม่ได้เล่นเลยอิกกี้ปาตีใส่เนี่ยรอบครึ่งหลอดแล้ว ถ้าอยากจะโฟกัสจริงๆนะ คือที่มันเอามาแก้พวก mage พวกนี้ดีๆก็คือ mage เหล่านี้เนี่ย ถ้าไม่ขึ้น damage สุดมันไม่เก่ง เรานึกสภาพคิกซี่ออกทอย
Look at me! The
คิกซี่ ออกทอยนี่ damage หายเยอะเลย อิกกี้มันจะสู้กับพวก mage ที่มันต้องออก
Feel the burning flame!
damage สุดได้ดี เพราะอิกกี้ปาตีทีก็ครึ่งหลอดแล้วคิกซี่ไม่เล่น คิกซี่ระยะ skill มันใกล้กว่าอิกกี้ปาตีทีนึงคิกซี่ครึ่งหลอดแล้วออกจากวงไฟแล้วถ้าโดนตีเพียงนะ
Surging power!
แล้วก็รูปแบบการเดินเกมต้นเกมนะครับอิกกี้นี่จะ Impact มากๆถ้าหากเดินเกมเลน offlane นะ จะค่อนข้าง
An ally has been defeated.
Impact นะ ครับเพราะว่า offlane มักจะเป็นเป้าหมายเดี่ยวอิกกี้มันไล่กระซวกตัวเดี่ยวได้ค่อนข้างดี
Skills of a genius!
เพราะงั้นเดินเกมเลน off จะ Impact กว่า แล้วก็ถ้าหากมี roam set อย่างเช่นแก๊กนี่จะไปได้ทุกเลนแต่ว่าถ้า หากไม่มี roam set
Lorion gave me his strength.
อันนี้ ก็จะเน้นเลน
The only one who can inherit his will is me.
off ซะมากกว่านะ ครับ
An enemy has been defeated.
แล้วฟอร์เรนแก้สวยครับ ทางคิกซี่เอนโซนี่เขาดักลึกมากนะเทียวโดนกระซวก
Double kill.
แล้วก็รูปแบบการเล่นถ้าหากเล่น solo rank นะครับ คืออิก กี้จะเน้นคุม
Look at me!
กลางเป็นหลักนะครับคอยคุมกลางแล้วก็ไปเติมเลนที่มี
The Black Magic Genius!
fight นะ อย่างเช่นถ้าหากเลน off มี fight ก็ไปเติมเลน off นะครับ หรือว่าถ้าหากเลน carry มี fight ก็ไปเติมเลน carry นะครับ หรือว่าถ้าหากไม่มี fight เลยก็อยู่ตรงกลาง คอยดูลาดเลาไว้ว่าจะไปเติมเลนไหนนะ
I'm just a child.
ถ้าไม่ได้ก็ไล่ตอด mage เขานะครับ
Let's see what my turn to
ให้ mage เขาเดินยากขึ้น
ash!
ให้เขาไม่สามารถตัดแม่น้ำได้นะครับ ตอนนี้ดูจากแผนที่นะครับ เลนล่าง2คนนะครับ เลนบน1คนตรงกลาง2อย่างนี้เนี่ยลงไปเติมล่างได้เลย เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันลึกเกินไปละ
The iron defense line has disappeared.
กด 2ไปนะครับปล่อย skill แล้วไปโดน creep เฉย
An ally has been defeated.
อะไรกันไม่รู้
Flames.
ถ้ากด2โดนนี่มันจะ spam skill 1ได้นะครับ นี่ไม่โดนนะช่างมันได้ kill เหมือนกัน
Burn!
โอเค ถือว่าลงมาเติมประสบความสำเร็จครับปิด kill ได้
Skills of a genius!
มันมีแต่ damage จริงๆเนี่ยอิกกี้เนี่ย CC นิดนึง CC น้อยนิดบ้าง
Our middle lane
ตอนนี้เราหมดทุกอย่างครับ
Enemy ultimate.
เบรกก่อน ไม่มีอะไรเลยโมฟอร์เรนฟอร์เรนเข้าไม่ได้อะก็ไม่ต้องเล่นต่อ ถ้าฟอร์เรนเข้าได้ก็เล่นต่อนะ แต่ฟอร์เรนเข้าไม่ได้ปุ๊บ
Look at me!
ก็
The Black Magic Genius!
มาหา creep เอา ตรงนี้เห็นเวเลสนะครับเลยถอยลงมา
Tower is under attack.
An ally has been defeated.
โอ้โห
I am Black Magic's heir.
เลนล่าง เล่นเยอะมาก อ่ะรับเลนก่อนครับช่วง ulti นี่เอาให้โดนทั้งคนทั้ง creep น่าจะดีสุดนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
แต่ถ้าถามเรื่องของการเดินเกมแบบได้เปรียบคิกซี่จะได้เปรียบต้นเกมกว่า เพราะว่า skill ชุดเดียวก็ตายแล้ว มีเอนโซยกให้อีก โอ้ สบาย
Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
อ่ะเรารับเลนกลางครับ
Skills of a genius!
ต้นเกมพิกซี่เขาได้เปรียบเขาอยากทำอะไรทำแต่ว่าพอผมได้ของทั้งวัน2ชิ้นนี่ไอ้คิกซี่ก็น่าจะไม่ค่อยได้เล่นละ ปาตีอย่างเดียว
Let's see what my flames have to say.
ไปเล่นบน
An enemy has been defeated.
Feel the burning flame!
โอ้คีล่า เล่นคีล่ากันเลย <laughs> เฮ้ยแต่ผมได้ shutdown เงินเด้งอะไรอย่างงี้ นี่
Ally has been defeated.
คิกซี่นี่ first touch สำคัญมากนะเขามี Boomstick มี
Team has destroyed a tower.
Holy นะครับ ถ้าจ่าย Boomstick จ่าย Holy ใส่ลงไปแล้วเนี่ย damage ลดลงเยอะเลย ตัวนี้ก็เลยมุดไปจ่าย damage เลยนะครับวัดใจไปเลย แล้วคุยกันในเรื่องของการได้รับ MVP
Your team has destroyed a tower.
ละกันนะครับ ตัวที่ได้รับ MVP ง่ายๆ ก็จะเป็นดูเอแล้วก็อิกกี้
Power.
mage เลนกลางของตัวนี้จะได้
Surging power.
MVP ง่ายมาก แต่ว่าถ้าเทียบสเกลกันแล้ว ผมให้อิกกี้ภาษีดีกว่า เพราะว่าอิกกี้เดินเกมดีกว่ายูเอยูเอมันจะเป็นเกมตามนะครับ ไม่ค่อยได้เกมนำสักเท่าไหร่น้อยมาก ที่ยูเอจะได้ เกมนำนะครับซึ่งโอกาสเกมเสียเปรียบค่อนข้างเยอะ
It's an honor to be burned by my magic.
แถม skill ก็ cooldown นั้นด้วยนะครับ แต่ว่า UA จะเล่นสนุกกว่า แล้วก็ เอาตัวรอดได้ง่ายกว่านะครับ ถ้าหาก
I am Black Magic's heir.
แบบมือใหม่แนะนำให้เล่น UA นะครับ UA จะเล่นง่ายกว่ากด auto ก็พอละ แต่ว่าถ้า
Skills of a genius.
จะ advance มาหน่อยก็เล่นอิกกี้นะครับอิกกี้จะเล่นยากกว่า
An ally has been defeated.
แต่ว่าความแม่นยำ skill จะสูงกว่า พยายามปา skill ให้โดนทั้งคนทั้ง creep นะครับ
Turn to ash!
ก็จะเล่นยากขึ้น นี่ก็จะเป็นข้อดีของอีกี้ตอนกันบ้านนะครับความแม่นยำ
Feel the burning
skill มันสูงจริง พยายามปาให้โดนตัว damage นะ อย่างเมื่อกี้เราก็พยายามแบบให้แบบมันโดนคิกซี่ด้วยนะครับ และคิกซี่มันไม่มี regen เลือดไง มันโดน ulti ไปทีเนี่ยโอ้แทบอยากกลับบ้านแล้ว ถึงตอนนี้จะไม่แรงมากก็เหอะ แต่ว่ามันก็ สร้างความรำคาญได้เยอะครับ
You think I'd be interested in something small like this?
แต่นี่คิกซี่เลือด low นะครับ
Let me see.
mage เก่งๆมันจะงก creep แล้วพองก creep นี่ก็ลองเดินๆดูหน่อยครับ
Let the flames scar you!
เรียบร้อย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID RoV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าเจอ mage ไม่ค่อยเก่งอาจจะกลับบ้านไปนานละ แต่นี่เจอ mage เก่ง เขาจะงก creep ครับ ไม่มีคนเก่งที่ไหนไม่งก creep อ่ะรับกลางกันต่อครับ
It's an honor to be burned by my magic.
เมนี่แค่วุ่นวายกับการเคลียร์ creep ก็เหนื่อยพอแล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
และ skill กี้นี่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ
Slayer have evolved.
เพราะงั้นเนี่ยอีกทีมหนึ่งเขาก็จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของการโดน damage จาก skill หนึ่งอิกกี้เท่าไหร่ เพราะงั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะให้เราต่อได้เยอะขึ้นนะ ตะกี้เห็นสองคนนี่เบนหัวลงล่างนะครับ
Burn!
พยายามดู minimap บ่อยๆนะ
Glorion gave me his strength.
จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
Will is me.
Dark Slayer
การสูงก็ได้
been defeated.
Power.
พอรู้ตำแหน่งเขาคร่าวๆเนี่ย
Surging power.
เราก็จะตัดสินใจในการเล่นง่ายขึ้นนะ ตะกี้ที่ตัดสินใจดันสูงเพราะว่าเห็นสองคนหันหัวลงล่างนะครับ แล้วก็เขาตายไป3ถ้ากับเราเห็นเขาทุกคนแล้ว เราก็ตัดสินใจดันสูงได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ถ้าใครสังเกตนี่ผมแทบจะรับกลางทุก wave เลยนะครับ
I'm just a child.
เลนใครก็รับเอาเองนะครับ
Let's see what my flames have to say.
เล่น mage จะปล่อยให้เพื่อนเคลียร์เลนให้บ่อยมากงั้นจน
Skills of a genius.
เราวิ่งไปโดนยกครับแทงไม่ทันด้วยเรียบร้อย
Down.
ซีดเลย
My flame fade?
น้ำหูเลยช็อตนี้
An ally has been defeated.
Dark Slayer
แล้วปล่อยดาวตรงกลาง แย่แล้ว
Our middle lane tower is under
Tower has been destroyed.
เสียกลางครับตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
นี่โดนไป2เลยนะครับโดน2ป้อมเต็มๆเลย ไปช็อตกำหมัดนิดหน่อยนะครับ <laughs> ไปช็อตกำหมัดนิดหน่อย
Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
แล้วยาวยันบาแรก เลยครับ
Your tower has been destroyed.
Will return.
เครียดเลยช็อตนี้ ถ้าหากคิดเลยไม่ออกว่าต้องกันเลนไหนให้กันเลนกลางไว้นะครับ กันเลนกลางไว้ ตอนนี้คลิปใกล้ชนตรงกลางนะครับ รอดู ก่อน
Want to taste black magic's flames?
ข้างบน3 นะครับข้างบน4คีร่าตะกี้แวบๆอยู่ข้างล่างเห็นครบทุกคนแล้วครับ ตรงนี้เคลียร์เลนกลางเลย พยายามดู map ไว้นะครับ
Burn!
เราจะได้ตัดสินใจในการเคลียร์เลนได้ ไวขึ้นนะครับ
It's an honor to be burned by my magic.
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงหาตังไว้นะ
Look at me! The black magic genius!
ไม่โดนน่าเสียดาย
Holy Dragon has been defeated.
ตอนนี้ได้มังกรไหมครับ
Surging power!
วิ่งอ้อมมาตัดครับ ตัดสินใจเคลียร์เลนให้ไวนะครับทำเลนให้ไวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะขึ้น Boomstick นะครับ Boomstick นี่สำคัญมากนะ มันทำให้พวกตัว damage นี่
Lorion gave me his strength.
เขาเล่น ยากขึ้นเยอะเลยนะครับ
The only one who can inherit his will is me.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ปายัด โคตรแรง
You have defeated an enemy.
คือถ้าอิกกี้จะโฟกัสคิกฟี่จริงๆนี่คิกฟี่ไม่เล่น เลยนะมันแรงมากนะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
มาแล้วก็เหมือนเดิมครับตัด creep สูงเหมือนเดิมครับ เนี่ยพยายามเล่นและเคลียร์เลนไวให้ได้นะครับ แล้วจะรวย แล้วจะเดินเกมง่าย อันนี้คือ key point สำคัญเลย
Want to taste black magic's flames?
โอ้แล้วสจวตครับสจวตเสีย flicker
Let the flames scar you!
อยาก flick เหมือนกันนะ แต่ ว่า skill หนึ่งมันไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ
Your team has destroyed a tower.
ครับ ไม่ flick แล้วกัน เก็บ flick ไปแล้วกัน เดี๋ยว flicker ไปมันหันมายิงได้ยิงก่อนเรากลายเป็น trade เฉย <laughs> เพราะเลือดเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ เอาชัวร์ไว้ก่อน เดี๋ยวเกมนี้ผม ขึ้น damage สุดเลยนะครับ
I'm just a child.
ลูกแก้ว ไม่ต้อง
Let's see what my flames have to say.
ปาทีเอาแบบ
Shut down.
จุกๆเลย <laughs> เน้นจุกไปก่อน
Ultimate. Shut down.
กีฬา
An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
โอ้เว เลส
Surging power.
1-1เวเลส
Dark Slayer has been summoned.
Look at me,
<laughs> เรียบร้อยก็
Black Magic genius.
You have defeated an enemy.
ถ้า damage ถึงมันก็จะเล่น ง่ายนะถ้า
Honor to be burned by my
damage ไม่ถึงมัน
An
magic.
ก็จะเล่นยาก นะครับอิกกี้
ally has been defeated.
ตัวมันเอาจริงไม่ค่อยโดนล้วงอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นแบบเจอฮีโร่พิ้วๆอย่างพวกนาคอสพวกอ้อยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตัวที่แบบเห็นตัวอย่างคีร่าเนี่ยมันรับมือค่อนข้าง ง่าย
Your tower has been destroyed.
แต่ถ้าเป็นตัวแบบเข้าจากระยะไกลที่แบบมันกันซีซีได้ด้วยนี่ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ
I am Black Magic's heir.
ถ้าเจออ้อยเงี้ยอาจจะต้องแบบใช้แข็งแต่ถ้าไม่เจออย่างคีร่านี่ใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตีตอนแรกนี่เงินดับ1ดับ2นะ ตอนนี้ เงินอยู่ดับ
Feel the burning
Our
5 เลย
flame!
Slayer Lane tower is under attack.
Lorion gave me his strength.
Your tower has been destroyed.
The only one who can inherit his will is me.
คีร่า พยายามดู map ด้วยนะครับ พยายามดู map ด้วยนะ
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
ท้ายคีร่าน่าจะขึ้นลูกแก้วสจวตยังไม่มีทอยเลย
An ally has been defeated.
สจวตนี่เขาขึ้นของแพงมากนะเขาขึ้นของมายิงพวกฟอร์เรนพวก ปลาหมึกนะครับ
Look at me! The Black Magic Genius!
แกเล่นอัดมูนิสตาร์เลยอะ <laughs>
Skills of a genius!
ถ้าดูแบบดีๆเราก็จะดันได้สูงขึ้นนะครับ
It's an honor to be burned by my magic.
ดูแบบดีๆนะครับ แต่พอเราดันได้สูงขึ้นนี้เราก็จะรวยนะครับเราก็จะเป็นเมจที่รวยนะ การทำเลนเป็นหน้าที่ของทุกคน
Want to taste black magic's flames?
ไม่ใช่แบบรอแต่เมจแต่เอ้ยไม่ใช่รอแต่ออฟแต่ป่าเดียวนะครับตัวไหนทำเลนได้ก็ทำไปนะครับ เกมเริ่มทรงๆตอนนี้
Lorion gave me his strength.
อิกกี้ก็เช็คพุ่ม ได้นะครับแต่ว่า
The only one who can inherit his will is me.
ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้ามี blue stick มันก็จะดูง่ายขึ้นนะ แล้วก็ตรงนี้อยากให้ดู timing นะครับ จะเห็นว่าผมออก จอเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์ช้ามาก ผมจะออกจอ เกาะใน
You think I'd be interested in something small like this?
ช่วงที่เขาเริ่มมีทอยเริ่มมีกันเวท
Let me see.
แต่ว่าถ้าหากเขายังไม่ขึ้นกันเวทเจาะหน่วยจะดีกว่า มีแค่หน้ากากจะดีกว่า แต่ว่าถ้าหากเขาเริ่มมีกันเวทเราค่อยขึ้นเจาะเปอร์เซ็นต์ออกเจาะเกาะออกช้าหน่อยนะครับ
Turn to ash!
รอให้เขาขึ้นของมาก่อนแล้วเราค่อยเตรียมขึ้นก็ได้
Look at me!
หน้ากาก เอาแค่ขึ้นขั้นต้นพอ
The Black Magic Genius!
ตรงนี้นี่จะเห็นว่าผมนี่ ยัด skill ใส่แต่คิกซี่
I am Black Magic's heir.
คิกซี่ไม่ได้เล่นเลย โดนปาบอลไปทีก็ครึ่งหลอดแล้ว ไม่ครึ่งหลอดก็ต้องเสีย flicker อะ ถ้าหาก mage ขาตายเสีย flicker ไว้เนี่ยป่าเล่นง่ายนะ ถ้ายิ่งแบบเป็นป่าตัวโล้นนี่สบายนะ ปาสองทีแตกเลยเนี่ย
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
คิกซี่อยู่ข้างบนนะครับ ช็อตนี้นี่คิกซี่พลาดนะครับ ข้างล่างเขาโผล่3นะ ข้างล่างโผล่3ซี่คนเดียวนะครับ
Has appeared.
เราดูนิดนึงไม่กลับด้วย อันนี้นี่เขาจนนะ
Skills of a genius!
พอจนปุ๊บก็ต้องเล่นเสี่ยงหน่อยนะ
An enemy has been defeated.
<laughs> เรียบร้อยเลย เขาเรียกว่ายังไงคือเขาตัดสินใจดันสูงอ่ะเพื่อหาตังค์แบบช้าไปหน่อยช้าไปหน่อยคือมัน late แล้วอ่ะ อันนี้พอคีร่าหาเราเจอปุ๊บแก วิ่งใส่อย่างเดียวเลย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
แต่ว่าก่อนตายก็ ทิ้งกติไว้กลางวงไฟนะครับ
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ไอ้ยา
An ally has been defeated.
ตอนนี้ skill หมดแล้วนะครับ ฝากความหวังที่ฟลอเรนติโน่แล้วแต่เขามีเยอะกว่านะตัวเขาเยอะ
Shut down.
เฮ้ย โหโคตรโชคดีเลยที่ปิดคีร่าได้ ถ้าปิดคีร่าไม่ได้นี่บอกเลย งานหยาบไปนะ นี่ถ้าปิดได้ ปิดคีร่าไม่ได้นี่
An ally has been defeated.
แพ้เลยเนี่ย ตายหมดทางคลิปเข้ากลางเนี่ยสยองจัด ทีมเขาก็โผล่มาครับ ดันกลาง แต่เป็นตัวตีป้อมช้าครับ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เกิด แล้วครับ
Black magic will return! Let the flames scar you!
ไม่กดซื้อของไม่ติดมัน ping มันอะไรเนี่ยกดรัวๆ ไอ้คิกซี่ก็ดันสูงอีกครั้งนะครับ
It's an honor to be burned by my magic.
มันดูลำบากดีนะ
Feel the burning flame!
พอการเงินช้าปุ๊บต้องมาดันสูงๆในช่วง
Lorion gave me his strength.
late game นะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าเขาน่าจะดักอยู่
The only turn to ash! <laughs>
เอาคิกซี่มาล่ออะไรเงี้ยคิกซี่มาล่อ
Look at me! The black magic genius!
แล้วก็ข้อดีของอิกกี้อย่างหนึ่งคือ ulti มันกวนประสาทเวลาอีกทีมนึงเอาคอสเลเยอร์นะครับ
Beware of the brush. Keep an eye on Slayer.
ปาอัด บอลเข้ารูนี่สยองจัด
I am Black Magic's heir.
Beware of the brush.
ยาตรงนี้
Beware of the brush.
Skills of a genius!
หมึกนี่เกือบแตกเลยเนี่ยแต่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับหมึกเขาเสีย ulti เสีย ulti ในช่วงไม่ควรเสีย ตรงนี้คลิปล่างเข้าครับ
Think I'd be interested in something small like this?
โชคดีที่คลิปล่างเข้า
Let me see.
แล้วก็การประเมินการใช้ตัดเลือดนี่ ถ้าหากสมมุติเราไม่อยากให้แนวหลังเนี่ยเขาได้จ่าย damage นะครับให้เล่น full damage นะแต่ว่าถ้าหากเราจะเอาให้แนวหน้าเขาเล่นยาก อย่างเช่นพวกเวเลสหรือว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีฟาเรนอันนี้ค่อยขึ้นตัดเลือดนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยผมกะจะไม่ให้ซี่เนี่ยเขาได้เล่นเลย ก็เลย ขึ้น full damage มา
Want to taste Black Magic's flames?
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทีมเขาเนี่ยไม่ได้เลือดแรงขนาดนั้นด้วยนะครับ ก็ไปเติมครับไฟนี้เปิดดีครับเวเลสไม่อยู่ในไฟครับ
An enemy has been defeated.
ไฟ 5-4 เก็บได้เปรียบเลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายไป3แล้วนะ
Look at me!
อันนี้เวเลสโผล่ ตรงกลางนะครับ
The Black Magic Genius!
ทำ wave ขึ้นไปก่อน โอเคมาดักนิดนึงครับ
Infinite Slayer has been
สจวต
Power.
defeated.
Surging power. Look at me! The Black Magic Genius!
ครับ สู้กัน เหมือนกับไฟตรงกลาง
Skills of a genius! Turn to ash!
<laughs> ไม่โดน
It's an honor to be burned by my
Your team has destroyed a tower.
ยังเอากันไม่ลงครับอิกกี้กับสจวต หาเรื่องกัน <laughs>
You have defeated an enemy.
อ่ะน่า จบเกมนะครับสจวตกันไม่อยู่รอแป๊บนึง ก็เกมนี้ก็เป็นเกมสูสีนะครับถ้าหากเป็นเกมนำก็น่าจะ Impact เยอะกว่านี้อันนี้ก็ได้เห็น Impact ในช่วงของเกมสูสีแล้วนะครับ คือมันเรียกว่าไงเดียอิกกี้มันมีแต่ damage จริงๆเพราะงั้น damage ต้องใจเยอะหน่อยนะครับเอา damage เข้าข่มเขานะ ให้แบบว่า mage เขาไม่กล้าเดินอะอย่างในเกมนี้นี่เห็นชัดเจนเลยว่าคิกซี่แทบไม่ได้เล่นเลยเจอปลาอัดอย่างเดียวเลยนะครับก็ลองฝึกไว้นะครับมันเป็นตัวที่ใช้ไต่ rank โซโล่ค่อนข้างดีเลยเกมนี้ เอาจริงผมกดมา2คนนะครับกับ
Come and get scorched!
หนูปูนะครับที่เล่น เทลนะครับ เกมนี้นี่ถ้าเล่นขนาดนี้ต่อให้แพ้ก็ไม่เสียดาวนะ ต่อให้แพ้ก็ไม่เสียดาวนะมันตัวล็อกเอ็มอยู่แล้วอ่ะอิกกี้อ่ะ เวลากด rank โซโล่นี่มันต้องหาตัวที่แบบว่ามันได้ MVP ง่ายนะครับ ถ้าได้ MVP ง่ายปุ๊บ Brave Point เราก็เต็มไว เวลาแพ้ เราก็ อาจจะใช้ Brave Point ชดเชย หรือไม่ก็ได้ MVP ทีมแพ้ไม่เสียดาวนะครับ ก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาเวลาเจอทีมไม่ดีได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นในฮีโร่ที่ได้ MVP บ่อยจะค่อนข้างสำคัญมาก ในการไต่ rank โซโล่นะครับ ซึ่งในแผ่นนี้ถ้าเป็นในเรื่องของเลนกลางก็จะมี 2 ตัวจะเป็นอิกกี้ยูเอนะครับ แต่ก็ เชียร์อิกกี้มากกว่าเชียร์อิกกี้มากกว่า ถ้าหากตัวที่อิกกี้ไม่ชอบก็จะเป็นลิกเตอร์นะครับ แบบไม่ชอบมากจะเป็นลิกเตอร์นะครับ แล้วก็เล่นอิกกี้ลำบากอย่างหนึ่งคือเรื่องของการยืน นะครับ ต้นเกมถ้าหากเราเล่นแหลมๆนี่อาจจะเป็นตัวแจกได้นะครับ เพราะว่า skill ว่างกับตัวมี skill แค่ skill เดียวเองแถมจะเรียกว่าเป็นขาตายก็ได้ แต่ว่ามันจะมี Impact มากๆในช่วงของ late game นะครับ late game มันเล่นยังไงมันก็ไม่แหลมอ่ะ ยืนอยู่หลังเพื่อนหาจังหวะโยน ulti จบแค่นั้นเอง เป็นตัวที่พอเข้าสู่ late game มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ ช่วงต้นเกมอาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการเดิน เติมไปเติมมานะครับ แต่ก็ มีบอกไว้ในคลิปแล้วว่าต้องเล่นยังไงนะครับ พยายามดู map เยอะๆแล้วก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ไปแชทได้เลยนะครับ หรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ QR Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับ คือผมอยากได้เฉพาะคนที่ ดูคลิปจบจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนละกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.